อันนี้เป็นอาหารของตูนนะคะทุกราชินะคะ ตัวนี้เป็นมะม่วงราชิ โอ้ชีสยืดเห็นไหมทุกคนชีสยืด โอ้ร้อนร้อนร้อน อันนี้เป็นชีสเคบับนะคะชีสเคบับไม่รู้เหมือนกันครั้งแรก
ใช่ไหม
อร่อยจริงๆ
ทั้งกล่องนี้อยู่ที่ 14,285 เยนนะคะ ตกเป็นเงินไทยประมาณ 4,500 ประมาณนี้เนาะ 4,000 กว่าๆนิดๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนมาทานร้านอาหารอินเดียที่เปิดใหม่ในเขตเมืองคาซาโอกะที่ตูนพักนะคะ
อันนี้เมนูนะคะทุกคนของทางร้าน
あ、
จานแรกมาแล้วนะคะทุกคนเป็นสลัด สลัดหน้าตาอย่างนี้นะ ซอสแบบนี้ อันนี้เป็นราชินะคะ ตัวนี้เป็นมะม่วงราชิ เป็นโยเกิร์ตของอินเดียนะทุกคน
จะลองมะม่วงราชิ พูดดังไม่ได้เพราะโต๊ะข้างๆอยู่ แล้วก็ตอนนี้เขาออกกฎไม่ให้พูดดังนะคะ อร่อยอร่อย แต่หวานนะ อันนี้นะ อันนี้หวานนิดนึง แต่อร่อยแต่อร่อย
Additional naan is free.
เหรอ จริงเหรอ
And something also. Salad.
โยเกิร์ตธรรมดาอร่อยกว่า
No, rice.
อันนี้เป็นเซตอาหารของตูนนะทุกคน ตูนสั่งเป็น potato cheese naan แล้วก็ คีมันเคอรี่นะคะ แล้วก็นี้เป็นของคุณพ่อบ้าน คุณพ่อบ้านเป็น butter chicken curry นะคะ แล้วก็นานแบบปกติ ทานกันค่ะ สลัดเขาอร่อยมาก
Maybe you can use this one. ใช่ไหม
น้ำสลัดอร่อยมาก เรามากินกันค่ะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ Same like chip.
Maybe you will dip, you have to dip them.
What this?
Don't make that face, ใช่ไหม
What herb is it?
ไม่อร่อยหรอ
เค็มมาก
อืม อร่อยนะ
นี่ potato naan ร้อนมาก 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 โอ้ชีสยืด เห็นไหมทุกคน ชีสยืด โอ้ร้อนร้อนร้อน
นี่อร่อยมาก You should bite here.
ไก่ อร่อย
プリプリ。
But I feel like this one a little bit salty than
รอ Maybe because it's summer ใช่ไหม
อร่อย
Can you feel spicy?
You can. ร้อน อันนี้เป็นชีสเคบับนะคะ ชีสเคบับไม่รู้เหมือนกันครั้งแรก
ใช่ไหม
เครื่องเทศแรงมาก Really strong herb. อร่อยจริงๆ เชอร์เบตเหรอ เชอร์เบต เชอร์เบตมะม่วง อร่อย หนาว หนาวเลย เลี่ยน เลี่ยนนะคะ อร่อยไหม
อืม
ทุกคนตุนกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตุนก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ของไทยที่ตุนสั่งมาส่งมาพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันทั้งหมดนี้กล่องนี้อยู่ที่ 1,000 ไม่ใช่สิ <laughs> ทั้งกล่องนี้อยู่ที่ 14,285 เยนนะคะ ตกเป็นเงินไทยประมาณ 4,500 ประมาณนี้เนาะ 4,000 กว่าๆนิดๆนะคะ 4,500 ประมาณนี้แหละทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 4,500 บาทเราได้อะไรมาบ้าง แต่บอกไว้ก่อนนะ ตูนสั่งมาสต็อกทั้งปีเลยนะคะ ก็คือจะไม่ได้สั่งแล้ว เพราะว่าตูนไม่อยากเสียค่าส่งเยอะ ตูนก็เลยซื้อทีเดียว ตูนซื้อแบบทีเดียวแบบนานอะ ถ้าตูนเคยเปิดกล่องอะน่าจะประมาณปลายปีที่แล้วเลยป่ะที่ตูนเคยทำเปิดกล่องอะแล้วตูนก็หายไปนานเพราะตูนไม่ได้ซื้อนะคะ นานมากเพราะว่าค่าส่งมันแพงตูนก็เลยสั่งมาทีละเยอะๆนะทุกคน ค่าส่งอะแค่เฉพาะค่าส่งนะปาไปเกือบ 2,000 เยนอะที่จะส่งมาบ้านตูนอะตูนก็เลยสั่งให้คุ้มเลยทีเดียวนะคะโอเค ตัวนี้ลูกชิ้นปลาลับบี้นะคะตูนสั่งมา 4 แพ็คเอาไว้ใส่เอาไว้ทอดกินหรือว่าเอาไว้ใส่ในน้ำยาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ อยู่ที่ถุงละ 270 เยน ก็ไปแปลงเป็นเงินไทยเอานะคะ ตอนนี้ค่าเงินน่ะที่ไทยอ่ะ100 เยนของญี่ปุ่นอ่ะอยู่ที่ 30 บาทไทยนะคะ ทุกคนก็แปลงกันเอานะคะ ส่วนตัวนี้สตอ 1 กิโลนะคะ 1 กิโลรวมแวตแล้ว 4,104 เยน ก็ตกเป็นเงินไทยประมาณ 1,000 กว่าบาทนะคะ ประมาณนี้กิโลหนึ่ง แต่ว่ารู้สึกว่าสตอโลหนึ่งที่ไทยก็ตกประมาณ 600-700 แล้วนะทุกคน ที่แบบแกะแล้วนะ ตูก็เลยตัดสินใจซื้อมาเพราะว่าเราชอบกินสตอ แต่ว่าก็กินทั้งปีนะโลหนึ่งเนี่ย เพราะกินมากไม่ได้กินมากก็ปวดหัว แล้วก็ฉี่เหม็น แล้วก็มานี่ น้ำตาปลาปลาหมึกอยู่ที่ 238 เยนนะคะ ตกเป็นเงินไทยประมาณ 60 กว่าบาทนะขวดหนึ่ง ก็ไม่แพงมากนะ เพราะว่าที่ไทยก็ราคาเกือบ 30 บาทแล้วไหมทุกคน ก็ไม่รู้ก็ประมาณอีกเท่าหนึ่ง ก็ดีกว่าเราส่งมาเองนะคะ ถ้าเราส่งมาเองค่าส่งแล้วก็ค่าดำเนินการอาจจะแพงกว่าที่เราซื้อในญี่ปุ่นเนาะ เวลาคนถามว่าพวกปลาร้าพวกน้ำปลาอะไรพวกนี้ส่งมาได้ไหมตูนบอกเลยนะว่าตูนคำนวณเรียบร้อยแล้วอ่ะมันไม่คุ้มที่เราจะส่งมาเองนะคะ ซื้อจากร้านที่นำเข้ามาโดยตรงดีกว่าเนาะมันถูกกว่าสินค้าบางอย่างเราซื้อจากที่เนี่ยที่เขานำเข้ามาทีละเยอะๆอาจจะถูกกว่าที่เราส่งมาเองนะคะ โอเค แล้วก็ตูนเตือนให้ดีนะคะ เพราะบางคนยังถามว่าผลิตภัณฑ์จากสัตว์แปรรูปอะโดยเฉพาะหมูอะทุกคนที่ญี่ปุ่นอะเขาห้ามเลยนะคะ ทุกคนอาหารแปรรูปจากหมูนะคะ คือห้ามพวกกุนเชียง หมูฝอยอะไรพวกนี้ทุกคนก็คือถ้าโดนศุลกากรจับได้อะทุกคนก็อาจจะโดนปรับแล้วก็โดนตีคืนนะคะโอเค แล้วก็น้ำปลาร้าตูนสั่งมาลองไอ้นี้น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์นะคะ สั่งมาลอง เพราะตอนแรกสั่งน้ำปลาร้าไม้แต่ว่าสั่งน้ำปลาร้าไม้4ขวด แต่ว่าไม้เหลืออยู่แค่ขวดเดียว ตูนก็เลยสั่งแม่อีพิมพ์มาแทนไม้3ขวด แล้วก็ไม้ขวดหนึ่งนะคะ ขวดละ594 เยนนะคะ ตกเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่อะทุกคน <laughs> ตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ150 160ประมาณนี้เนาะ ต่อที่ไอเนี้ยเด็ดไม่คือตูนจะบอกไว้ให้ว่าแถวตูนอะค่อนข้างหาร้านยากมากร้านอาหารไทยนะคะร้านสินค้าไทยคือยากมาก ตูนก็เลยจัดมารัวๆเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ผักกาดดองกระป๋องนะคะ อยู่ที่ผักกาดดองอร่อยดีนะคะ อยู่ที่302 เยนนะทุกคนกระป๋องตามจริงอะตูนสั่ง3กระป๋องมั้งแต่ว่าได้มาแค่กระป๋องเดียวเพราะหมดนะคะ แล้วก็นี่นะคะ หน่อไม้ย่านาง หน่อไม้ย่านาง265 เยน ราคา265 เยน หน่อไม้ย่านางตูนสั่งมา2กระป๋องอยากกินไอ้นี้หมกเห็ดแล้วก็ซุป ไม่ใช่หมกเห็ด หมกหน่อไม้กับซุปหน่อไม้มาก แต่สั่งมาแค่นี้ตูนกินหน่อไม้มากไม่ได้กินมากก็ปวดท้องนะคะ ตูนก็เลยสั่งมาประมาณนี้ แล้วก็หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองราคาจะแพงขึ้นมาหน่อย หน่อไม้ดองอยู่ที่410 เยนนะคะ ตูนสั่งมา2กระปุก แต่เท่านี้พอนะคะ2กระปุก เคยปีที่แล้วเคยลองทำหน่อไม้ดอง แต่ปรากฏว่าเน่าหมดจ้า <laughs> ใช้หน่อไม้ญี่ปุ่นดองแล้วมันไม่ work อะเดี๋ยวแต่ว่าได้วิธีมาจากพี่นะคะ พี่แนะนำอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวปีหน้าหน่อไม้ออกเดี๋ยวจะลองทำตามคำแนะนำของพี่ๆเขานะคะ ว่าตูนจะดองสำเร็จไหมเพราะตูนถามพี่เขาว่าทำไมตูนดองไม่สำเร็จ เดี๋ยวปีหน้าจะลองมาทำตามสูตรพี่เขานะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาของแม่พลอยอยู่ที่486 เยนนะคะ น้ำพริกเผาตุนหมดแล้วตุนก็เลยสั่งมา โอเค แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวอยู่ที่486 เยนเช่นกัน น้ำตาลมะพร้าวนะคะ โอเค พวกเนี้ยที่ค่อนข้างมีน้ำหนักอะแนะนำว่าให้สั่งจากในญี่ปุ่นดีกว่าเนาะอะไรที่แบบค่อนข้างมีน้ำหนักอะไรพวกนี้ทุกคน คุ้มกว่า แล้วก็ซอสหอยนางรมตูนสั่งมา2ขวดนะคะ ขวดละ ซอสหอยนางรมขวดละ 194 เยนนะคะ ตูนสั่งมา 2 ขวด ก็มีเท่านี้เลยที่ตูนสั่งมา ก็สต็อกแน่น ๆ เลยเนาะ ตูนสั่งมาแต่ละทีตูนก็สั่งมาแบบคุ้มเลยนะ เพราะว่าร้านไทยอะแถวเนี้ยแทบจะไม่ค่อยมี ถึงมีก็แบบบางอย่างตูนก็ มันไม่ได้ตรงตามที่เราอยากได้อะทุกคน ตูนก็เลยเลือกที่จะสั่งร้านที่เขามีครบทุกอย่างอะแล้วก็ส่งมาทีเดียวเลยดีกว่าเนาะ โอเค วันนี้ตูนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตูนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สะใภ้ญี่ปุ่นคนนี้ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ